รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มช่วงสองวัยนะครับผมไชยายิ้มวิไลกับว่าที่ดรเอกเทศยิ้มวิไลนะครับเราจะหนีเรื่องการบ้านการเมืองเดี๋ยวพูดกันในช่วงสุดท้ายช่วงที่สองนะครับช่วงนี้เรื่องของสภาวะโลกร้อนเรื่องของพายุไซโคลนเรื่องหิมงหิมะถล่มกันแหลกลาแล้วฝนตกหนักทั้งทางด้านภาคใต้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเราจะมาสนทนากันประมาณสักสิบกว่านาทีกับท่านอาจารย์ชวลิตจันทรรัตน์นะครับซึ่งเป็นกรรมการบริษัททีมกรุ๊ปและก็เป็นนายกสมาคมวิศวกรที่ปรึกษาแห่งประเทศไทยแต่ทำไมท่านสนใจในเรื่องของให้ความรู้กับกับรายการเรากับพี่น้องประชาชนมาคุยกับผมมาหลายครั้งแล้วนะครับท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ชวลิตครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ชัยยาครับ คุณเอกเทศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับทำไมในเรื่องของสภาวะโลกร้อนตอนนี้กระทบกระเทือนทั้งอเมริกาทั้งสหภาพยุโรปแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งกับในเรื่องของเอเชียแล้วก็ฝนตกหนักภาคใต้เราเอาในเรื่องของภาคใต้ซะก่อนเนี่ยนะครับอาจารย์ครับในเรื่องของอ่าตั้งแต่เรียกว่าจังหวัดชุมพรภูเก็ตสุราษฎร์ธานีเจอในเรื่องของพายุพายุอาจจะเป็นพายุคงไม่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 ได้เป็นรุนแรงหรือจะรุนแรงมากขนาดไหนยังไงครับอาจารย์ครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูถึงเรื่องของไซโคลนบอมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็หิมะตก ในเรื่องของทั้งอังกฤษอังกฤษเรียกว่าทั้งอเมริกาเนี่ยอาจารย์เราคุยเรื่องของพายุที่มาถล่มทางภาคใต้ของเมืองไทยก่อนครับอาจารย์ครับ
ครับไอของภาคใต้นี่ยังไม่เป็นพายุนะครับ
ครับผม
มันเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะอยู่ในอ่าวเบงกอลนะอยู่ในอ่าว
อืม
ครับ
เบงกอลแล้วมันเคลื่อนที่นะเอ่อยังยังไม่เป็นพายุด้วยนะครับ
ครับผม
แสดงว่าความแรงนะความแรงยังความเร็วของลมยังไม่เกินหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วรอบตัวนะครับแต่มันก็เคลื่อนที่ได้ได้ดีนะ
อืม อืมอืม ครับ
ครับ
เคลื่อนที่นี่เป้าหมายไปนู่นนะเมืองเชนไนประเทศอินเดียนะครับ
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตัวตัวตัวพายุเองเนี่ยนะฮะตัวหย่อมความกดอากาศต่ำๆเองเนี่ยไม่ได้เอาความชื้นมาตกบ้านเรานะครับแต่ว่ามันทำให้ลมแรงนะลมที่เรียกว่ามาจากทางทะเลจีนใต้นะครับมันก็ถูกดึงไปนะฮะก็เลยทำให้หอบเอาความชื้นนะครับจากทะเลจีนใต้กับอ่าวไทยเนี่ยมาขึ้นฝั่งก็เลยทำให้ฝนตกหนักนะครับ
ครับ อืม
อืม
จริงๆก็ไล่ตั้งแต่ชุมพรลงมานะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสยี่สิบสาม
ครับ
นะครับ
ครับ
ชุมพรก็มีฝนตกหนักนะแต่ว่ายังไม่ท่วมนะครับลงมาสุราษฎร์ก็ไม่ท่วมนะครับ
อืมอืม
ก็เริ่มมาที่นครเนี่ยครับจะท่วมนะท่วมแต่ว่าท่วมเล็กน้อยตอนนี้นครก็เริ่มลดลงนะครับ
อ๋อ ครับครับ
อย่างนี้ครับพอมาถึงวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ยี่สิบหกเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ตกแรงมากถึงสามร้อยสี่สิบมิลลิเมตรเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้
ในพื้นที่ปัตตานีฮะ
อืม
ครับ
ปัตตานียะลานราธิวาสนี่เรียกว่า สามร้อย สี่ร้อยแล้วก็ที่ปัตตานีนี่ไปถึงห้าร้อยสี่สิบเลยนะครับวันนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพิ่มจากเมื่อวานนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานบ่ายจนกระทั่งถึงวันนี้เย็นเนี่ยครับยังไม่หยุดเลยแล้วก็หนักขนาดเกินสามร้อยมิลลิเมตรนี่หมดทั้งพื้นที่นะครับ
อืม
ครับแล้ว
เพราะฉะนั้น
ในเอา
ถ้าครับถ้าถ้าดูแล้วก็ยังไม่ใช่พายุแต่ว่าถามว่าทำไมมันถึงแรงอย่างนี้นะครับ
อ่าฮะฮะ
มันมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อมเลยครับหย่อมหนึ่งนี่วิ่งวิ่งไปเรียกว่าไปอยู่กลางอ่าอ่าวเบงกอลแล้วนะครับใกล้จะขึ้นฝั่งที่เมืองเชนไนนะครับอันนั้นก็ดึงความชื้นมาส่วนหนึ่งละ
อืม ครับ
ยังมีอีกลูกหนึ่งนะครับที่วิ่งตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นฝั่งที่มาเลเซียนะฮะ
อืม
ฝั่งด้านกลางกลางประเทศมาเลเซียเลยนะครับแล้ววันพรุ่งนี้มะรืนนะครับก็จะเริ่มข้ามประเทศมาเลเซียไปไปอยู่ในฝั่งอันดามันอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยดึงดึงความชื้นจากทางอ่าวไทยนะครับขึ้นมาตกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับผม ฮะ อืม
คราวนี้ก็จะหนักละครับสามจังหวัดชายแดนนะสามจังหวัดก็ได้แก่ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ
ครับครับ
ซึ่งอาจจะพ่วงพ่วงเอาอำเภอบางอำเภออย่างเช่นอำเภอเอ่อเทพานาทวีนะครับ
อืม
อืม
สะเดาและที่สำคัญคือหาดใหญ่เนี่ยครับ
ครับ
อืม
หาดใหญ่ถึงแม้ตอนนี้ระดับน้ำยังจะอยู่ต่ำนะครับแต่ว่าฝนที่สะเดาตกมากและที่สะเดาเองนี่เริ่มล้นตลิ่งแล้วด้วยครับที่อำเภอสะเดาเลยครับเพราะฉะนั้น
โอ้ อันนี้อาจารย์ครับอ่าขออนุญาตขัดจังหวะอาจารย์ส่วนใหญ่มาจากทางฝั่งอ่าวเบงกอลซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ มันตัว ตัวความกดอากาศต่ำอยู่ในอ่าวเบงกอลนะครับ
ครับ
อืม
ฮะแต่ว่ามันดึงความชื้นนะดึงความชื้น
ครับครับ
ให้ขึ้นฝั่งทางฝั่งฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ครับ
ครับทีนี้อ่า
ส่วน ส่วนอีกลูกหนึ่งนะฮะอีกลูกหนึ่งที่ว่าวิ่งผ่านมาเลเซียนะครับ
ครับ อืม
วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่ก็ทำให้ฝนตกทางด้านอ่าวไทยนะครับ
อ่า
แต่พอประมาณวันที่ยี่สิบเก้า
อืม
สามสิบกับหนึ่งเนี่ยครับมันจะทำต้องไประมัดระวัง
อืม
ว่าฝนจะตกเพิ่มขึ้นที่สตูลตรังแล้วก็ภูเก็ตก็คือฝั่งฝั่งทางด้านอันดามันอีกด้วยนะครับ
ครับ
แล้วในส่วนของพื้นที่เรียกว่าสามจังหวัดนะยะ ยะลาปัตตานีนราธิวาสฝนก็จะลดลงแต่ว่ายังตกต่อเนื่องไปถึงวันที่หนึ่งธันวาคมเลยครับ
ครับ
อืมอืมอืม
ก็คือหลังจากวันที่หนึ่งเนี่ยน่าจะน่าจะซาลงบ้างแล้วหรือหรือว่ามันจะมี Impact อะไรที่รุนแรงมากขึ้นไหมครับอาจารย์ครับ
อ่าขออนุญาตถามต่อจากบอยลูกชายคนกลางผมเนี่ยอาจารย์ฮะเห็นทางทีมงานของช่อง ที เอ็น เอ็น สิบหก ของเราเนี่ยและช่อง ยี่สิบสี่ เนี่ยในเครือ ซี พี ของเราเนี่ยนะฮะบอกว่าน่าจะมีพายุที่ไหลมาจากจากประเทศเวียดนามเข้าสู่อ่าวไทยเนี่ยทางด้านตอนใต้เนี่ย จริงเท็จขนาดไหนครับท่านอาจารย์ครับ
อ๋อมันมันเลื่อนต่ำไปที่มาเลเซียแล้วครับฮะ
อ๋อ
อืม
ตอนนี้กำลังจะขึ้นขึ้นฝั่งทางด้านตะวันออกของกลางตอนกลางของ มาเลเซียเลยครับเพราะฉะนั้น
อืม
ส่วนที่เราก็จะได้ ผลขอบขอบแต่ว่าทุกวันนี้ฝนมันตกเยอะอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นเมื่อวานสามร้อยสี่สิบวันนี้ห้าร้อยสามสิบมิลลิเมตรเนี่ยครับรวมสองวันนี้เราว่าไปแล้วแปดร้อยมิลลิเมตรนี่นะครับมันก็ชุ่มฉ่ำไปหมดแล้วนะครับ
แปดร้อยมิลลิเมตรเลยอาจารย์
ตอนนี้ ฮะใช่ครับแปดร้อยมิลลิเมตรในสามวันนี้นะครับสามวันรวมรวมกันเลยนะครับอันนี้วันพรุ่งนี้ยังตกต่ออีกนะตกต่อไปจนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งเนี่ยครับ
ครับ ที่ โอ้ ครับ
เดี๋ยวนะครับอาจารย์ขอขออนุญาตถามเพิ่มเติมนี้แปดร้อยมิลลิเมตรนี่คือความหมายคือระดับสูงของน้ำหรือเปล่าฮะ
ใช่ดิแปดร้อยมิลลิเมตรสูงนะบอย
ตรงนี้ ก็ประมาณแปดสิบเซน
เมตรของฝนนะครับ
ครับ
มิลลิเมตรของฝนคือโดยทั่วไปเนี่ยนะถ้าตกเกินหกสิบมิลลิเมตรต่อยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ก็ถือว่าตกหนักนะครับ
ครับ
อืม
แต่อันนี้เนี่ยมันเรียกตกหนักมากและมากด้วยนะฮะเป็นเรียกว่าสุดขั้วแล้วครับ
อ่า โอ้โห
คืออย่างที่ แล้วนะครับก็สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ
ครับ
ครับทีเนี้ยอาจารย์ครับเรื่องพายุพายุทั้งหลายเนี่ยฝนตกหนักทั้งหลายเนี่ยมันจะตกไปอีกยาวนานขนาดไหนครับท่านอาจารย์ครับ
ในส่วนของภาคใต้ก็ยังมีไปถึงตลอดเดือนธันวาคมเลยครับเพียงแต่ว่าช่วงไหนจะมากช่วงไหนจะน้อยอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าช่วงนี้มากโดยเฉพาะสามจังหวัดนี้นะ
โอ้โห
ครับ
ครับไปจนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งหลังจากนั้นก็จะเริ่มคลี่คลายนะครับ
อืม ครับ
พอคลี่คลายไปก็ต้องดูว่าถัดไปเนี่ยนะครับมีความแปรปรวนของอากาศอย่างไรอีกบ้างมีการที่เรียกว่าก่อตัวมีมีเมฆฝนมีพลังงานนะ
ครับ อืม อืม
มันเคยเกิดนะในเมื่อ สี่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับพายุ
ครับ
ครับ
ปาบึกนี่เกิดเอาวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเลยครับ
ครับทีเนี้ยถาม
นะก่อตัวอยู่ในอ่าวไทยเนี่ยครับ
ครับทีนี้ถามอาจารย์ว่ามีคนลูกศิษย์ลูกหาผมเพื่อนฝูงผมถามบอกเฮ้ยอาจารย์ ทำไมเนี่ย
อืม
ปีเนี้ยอากาศหนาวมาช้าจังเนี่ยนะฮะ
อืม
มันมันอุณหภูมิอุณหภูมิมัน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 จะลดระดับลงเมื่อไหร่อย่างไรครับท่านอาจารย์ครับ
เอ่อความหนาวระลอกระลอกนี้นะครับที่มามาแล้วนะฮะเริ่มมาก็สัมผัสทางภาคเหนือนะครับ
ครับ
ครับ
ช่วงปลายเดือนนี้ก็จะหนาวเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่า
อืมอืมอืม
อุณหภูมิลดต่ำลงสององศาสามองศาถึงบางแห่งก็ถึงห้าองศานะครับ
ครับครับ
ครับครับ
อันนั้นนะครับก็จะมาหนาวจริงแล้วครับแต่ว่ามันสั้นไปหน่อยนะครับ
ฮะ
อืม
วันที่สองที่สามที่สี่ก็จะเริ่มถอยกลับไปอีกแล้วครับจะอ่อนกำลังลงอีกครับ
เออ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นก็จะหนาวสั้นไปนะครับ
คือ คือมันมัน เอาแน่เอานอนไม่ได้ทีแน่กลับไปคุยถึงเรื่องของ
ทีนี้อยากจะอยากจะถามอาจารย์นิดนึงอะครับว่าอาอาจารย์ครับเอ่อ
อ้าวเชิญเชิญ
ในในในช่วงที่น้ำมันกำลังท่วมสามชายแดนภาคใต้เนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาลนะครับ
เออเออเออ อืม
มีมาตรการที่จะดูแลประชาชนยังไงบ้าง
อ่า
ทีนี้ครับในช่วงนี้อาจารย์พอมีคำแนะนำให้กับประชาชนที่อาจจะดูเราอยู่
อืม อืม
นะครับว่ามีมาตรการที่จะต้องป้องกันตัวเองระมัดระวังมีทำอะไรให้ ให้ให้หนีจากภัยน้ำท่วมหรือ อะไรเนี่ยดูแลตัวเองได้ดีกว่านี้ไหมครับ
เอ่ออาอาจารย์ตอบเดี๋ยวผมตอบตอบตอบแทนอาจารย์ต่อจากเขาเลยฮะเชิญเลยฮะอาจารย์
ครับ ครับ ก็ในในส่วนของทางรัฐบาลนี้ก็ได้เคลื่อนกำลังลงไปแล้วนะมีการเตือนภัยแต่ว่ามันมันเรียกเรียกว่าอาจจะกระชั้นชิดไปนะฮะกระชั้นชิดไปเพราะว่าโอบเอ่อมันก็เตือนปุ๊บก็ตกเลยตกหนักเลยนะครับเมื่อวานนี้ฮะเมื่อวานนี้ตกหนักมากๆเลยนะครับ
อ่าฮะฮะ ครับ ครับครับครับ
แล้วก็เริ่มท่วมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะเมื่อคืน
ฮะ
ครับ
นี้ท่วมในหลายๆพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นส่วนสุดตอนนี้นะครับมีก็มีพื้นที่พักพิงอยู่หลายพื้นที่นะที่ทางราชการเคยมาแจ้งไว้ตอนนี้ก็ต้องเอาจริงแหละครับก็ต้องใช้ฮะเพียงแต่ว่ามันโกลาหลว่าเวลามันสั้นไป
อืม อืม
ครับ
นะครับฮะ
ครับ
แต่ทุกปีเนี่ยผมก็เห็นเนี่ยนะฮะไอ้เครื่องสูบน้ำก็ดีนะครับเห็นกองทัพก็ดีเนี่ยทั้งบกเรือทั้งละอากงอากาศโดยเฉพาะยิ่งกองทัพบกกองทัพไทยนะฮะแล้วก็อาสาสมัครเนี่ยก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
แล้วก็บ้านสองชั้น
อืม
นะพี่น้องประชาชนที่นี้กลับไปถามอาจารย์อีกประมาณสัก สามสี่ นาทีอาจารย์ครับในเรื่องของสหภาพยุโรปก็ดีพายุไซโคลนที่ถล่มของประเทศแคนาดาด้านตะวันตกแล้วก็รัฐวอชิงตันเนี่ยนะฮะแล้วก็อังกฤษอังกฤษเนี่ยสปงสเปนเนี่ยนะครับเจอพายุพายุแล้วก็เจอน้ำท่วมกับหิมะตกเนี่ยอาจารย์มันคือมันเกิดอะไรขึ้นครับกับสภาวะโลกร้อนเนี่ยมันมันมันจะมีมาตรการคือตอนนี้เราพูดกันมาหลายหลายหลายปีแล้วนะครับแล้วผมก็สัมภาษณ์ท่านอาจารย์ชวลิตเนี่ยมันมันมัน มันจะเกิดอย่างนี้ไปอีกนานสักขนาดไหนหรือว่ามันเกิดไป ช่วงกาลประวัติศาสตร์ครับท่านอาจารย์ครับ
ใช่เลยครับในส่วนของภาวะโลกร้อนนี่เกิดแล้วไม่มีกลับไปดีดังเดิมนะครับ
อืม ไม่มี
ฮะเกิดแล้วมีแต่ว่าเราจะชะลอไม่ให้มันเลวร้ายมากกว่านี้นะครับ
อืมอืมอืม
สิ่งที่อาจารย์ชัยยาพูดถึงเมื่อกี้นี่ใช่เลยครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนสเปนนะฮะบาร์เซโลนา
ครับ ฮะ ใช่
ทางวาเลนเซียอะไรอย่างนี้นะครับก็
ครับ
อันนั้นก็เกิดภาวะที่มาจากโลกร้อนชัดเจนนะครับมีผลงานวิจัยมาสนับสนุนเลยว่าไอ้ไอ้การที่จะเกิดอย่างนี้นะภาวะที่เอ่อเรียกว่ามี
ครับผม
jet stream นะ jet stream มาหยุดชะงักหยุดชะงักแล้วก็หล่นลงมานะหล่นลงเอาความเย็นเนี่ย
นั่นแหละฮะ
jet stream จากทางโลกขั้วโลกเหนือเนี่ยนะครับมันหล่นลงบนผิวทะเลทำให้ทะเลนี่ที่ที่มีความชื้นสูงอยู่แล้วเนี่ยครับมีการหมุนตัวแล้วก็เอาน้ำไปท่วมวาเลนเซีย
อืม
อืม
ภายในแปดชั่วโมงเนี่ยครับแปดชั่วโมงนี่ฝนตกสี่ร้อยมิลลิเมตรอะไรเงี้ยครับถนนนี่ก็กลายเป็นคลองหมดเลยจะเห็นว่ารถนี่ถูกน้ำพัดไปกองอยู่เยอะแยะมากไปหมดเลยนะครับอันนั้นก็สภาพที่สเปนนะครับ
ครับ โอ้โห ใช่ใช่ใช่ ฮะ
อันนี้ไปทางตะวันตกของทวีปอเมริกานะไม่ว่าจะเป็นแคนาดาเองนะแล้วก็มาทางแคลิฟอร์เนียแล้วก็มาวอชิงตันด้วยเนี่ย
ใช่ใช่
อันอันนี้ก็เป็นภาวะที่เรียกว่าเอ่อความชื้นมีสูงนะความชื้นในทะเลทั้งนี้นั้นก็เนื่องจากผิวน้ำทะเลนี่มันมีความร้อนสูงขึ้นนะครับปีนี้เป็นปีที่มีความร้อนสูงกว่าปีอื่นๆที่มี
ครับ อืม
มีเรียกว่ามีบันทึกมาตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมมานี่นะครับ
โอ้โห
เราสูงมากแล้วนะพอสูงมากเนี่ยความชื้นความการระเหยจากทะเลขึ้นมาเป็นเมฆเนี่ยนะครับมันจะมันจะมีมากฮะมีมากกว่าปกติแล้วในส่วนของทางอเมริกานะไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
ตะวันตกนะทางตะวันตกของทวีปอเมริกาตอนเหนือเลยแคนาดา โคลัมเบียติดกับทางอเมริกาเองเนี่ยครับมันจะมีเรื่อง jet stream เหมือนกรณีเมื่อกี้สเปนเลยนะครับว่า
โอ้โห
เวลา jet stream ความเย็นมาเนี่ยมาปะทะกับความอุ่นที่อยู่ในทะเลเนี่ยครับก็ทำให้ความชื้นนี่รวมตัวกันสูงแล้วก็เป็นปริมาณน้ำเป็นปริมาณเมฆอย่างหนาแน่นมากเนี่ยครับเข้ามาตกในพื้นที่แผ่นดินเลยครับ
ครับครับก็เรียกว่ามันก็เกิดสภาวะอันนี้เราก็เรียกว่า ต้องปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับแล้วก็อย่าปล่อย ในเรื่องของ มลพิษในเรื่องของฟอสซิลพลังงาน
ครับ
ต่างๆมากมายนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดพอดีแล้วทราบว่าท่านอาจารย์ก็มีภารกิจที่จะทำต่อไปนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ชวลิตครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับอาจารย์ชัยยาคุณเอกเทศสวัสดี
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
ครับ